กรณีที่มีโจรไปล้วงลูกนกจากโพรงเป็นนกเงือกนะคะแล้วก็ฆ่าแม่ตายคารังค่ะปรากฏว่าก็มีการนำลูกนกหนึ่งตัวมาคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อีกหนึ่งตัวนะคะยังไม่เอามาคืนแล้วก็หายไปเลยทางกลุ่มของอนุรักษ์เขาก็ออกมาแฉขบวนการนี้ค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วจะมีใบสั่งออกมาก่อนนะคะคือถ้าลูกนกพวกนี้หลุดออกไปไปอยู่ในประเทศอื่นๆราคาจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเลยค่ะในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาเขาก็ไปนำตัวเจ้าบุญรอดลูกนกเงือกมอบให้กับสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจังหวัดพังงาเพื่อที่จะพาไปดูแลต่อค่ะโดยที่เจ้าหน้าที่จะดูแลจนกว่าลูกนกจะแข็งแรงแล้วก็ปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติได้จากนั้นนะคะก็จะปล่อยคืนป่าต่อไปส่วนความคืบหน้าของคดีทางกลุ่มอนุรักษ์เกาะยาวก็ให้ข้อมูลว่ามีใบสั่งซื้อขายนกเงือกเข้ามาในพื้นที่มีทั้งขายเป็นตัวขายเป็นคู่ถ้าขายเป็นคู่อยู่ที่ราคา
ค่ะ
สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะสำหรับการค้านกเงือกผิดกฎหมายก็ทำเป็นเป็นขบวนการค่ะเนื่องจากว่ามีความต้องการค่อนข้างสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ป่าปิดทางภาคใต้ของไทยเพราะว่ามีความสมบูรณ์ก็ทำให้มีนกเงือกอาศัยอยู่มากถึงสิบชนิดจากนกเงือกสิบสามชนิดทั้งหมดที่มีในประเทศค่ะ
ค่ะทีนี้มาดูเส้นทางของขบวนการค้านกเงือกนะคะกรณีถ้ามีใบสั่งให้ไปล้วงลูกนกเงือกในโพรงถ้าไปล้วงมาจากในโพรงตัวหนึ่งจะมีราคาเริ่มต้นก่อนที่ หนึ่งพัน บาททีนี้เมื่อลูกนกเงือกหรือว่าตัวนกเงือกนะคะถูกส่งไปถึงมือพ่อค้าในแหล่งรับซื้อในพื้นที่รอยต่อจังหวัดยะลานราธิวาสคือลงใต้ไปแล้วราคาจะขยับเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทและถ้าหากถูกส่งต่อไปถึงมือผู้ซื้อได้ราคานกจะพุ่งถุงสองพุ่งสูงถึง สองหมื่น บาทนะคะและจะยิ่งสูงขึ้นไปอีกถ้าหากถูกปล่อยไปยังประเทศปลายทางอย่างที่จีนที่สิงคโปร์ซึ่งเป็นตลาดหลักล่าความจริงมีข้อมูลจากตลาดมืดที่เขาบอกว่าเฉพาะหัวนกชนหินซึ่งเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของนกเงือกจะมีราคาสูงถึงหัวละ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะคุณนลินทร์เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตัดหัว
ค่ะ
แล้วก็นำไปสลักจากนั้นส่งราคาจะยิ่งพุ่งสูงกว่าเดิม
เพิ่มขึ้นหลายเท่าจริงๆนะคะนอกจากนี้ค่ะข้อมูลจากกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลเขาก็บอกว่ามูลค่าของธุรกิจลักลอบค้าสัตว์ป่าใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสี่ในบรรดาธุรกิจผิดกฎหมายรองจากการค้าอาวุธค้ายาเสพติดและสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ก็คาดว่าแต่ละปีนะคะจะมีเงินสะพัดในธุรกิจของการลักลอบค้าสัตว์ป่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยก็คือราวๆ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทค่ะ
ค่ะเม็ดเงินนี่มหาศาลนะคะขณะที่นายธัญญาเนติธรรมกุลค่ะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าขณะนี้ตั้งชุดปราบปรามการกระทำความผิดด้านสัตว์ป่าทางออนไลน์แล้วซึ่งกำลังเป็นช่องทางที่ได้รับความนิยมในการซื้อขายสัตว์ผิดกฎหมายนะคะใช้รหัสว่าชุดเหยี่ยวดงค่ะจะมีอำนาจหน้าที่ในการตรวจปราบปรามจับกลุ่มตรวจยึดการกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าทั่วราชอาณาจักรถ้าหากพบเห็นการกระทำความผิดขอให้แจ้งที่ website กรมอุทยานแห่งชาติและที่หมายเลขโทรศัพท์ สามหนึ่งสามหกสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เราทุกคนนะคะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาอย่าลืมจำเบอร์นี้ไว้นะคะหนึ่งสามหกสองถ้าพบสิ่งผิดปกติก็โทรไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ